สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นแปลงนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านบึงไทย ตำบลท่าลาดขาว อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณ 38 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่1 ไร่เต็มนะครับ หน้าแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ เข้าไปยังตัวหมู่บ้านด้านในนะครับ หน้ากว้างติดถนน 35 เมตรนะครับ ยาว 55 เมตร รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามด้านนี้นะครับ จะเป็นที่นานะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรา ทางด้านทิศใต้นะครับ จะอยู่ติดกับรั้วกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับ ของเราจะเป็นแปลงที่มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่ หลุดจากการขายฝากนะครับ แปลงนี้เคยรีวิวไปแล้ว1 ครั้งนะครับ ขายในราคา 1,500,000 บาท ตอนนี้เจ้าของที่ดินต้องการลดราคาขายนะครับ เหลือเพียง 1,200,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ห่างจากอบต.ท่าลาดขาวนะครับ มาประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเรานะครับจะไปยัง อบต.ท่าลาดขาวนะครับ ห่างจากตำแหน่งแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร โรงเรียน บ้านท่าลาดขาวนะครับ ห่างจากนี้ไป 2.5 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโชคชัยนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ โรงพยาบาลโชคชัย สี่แยกโชคชัยนะครับ ห่างจากนี้ไป 10 กิโลเมตรนะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบนะครับ เนื่องจากมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างรกนะครับ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ แปลงนี้มาเคลียร์ลิ่งนะครับ เอาป่าออกนะครับ ที่ดินของเราจะสวยงามมากนะครับ อยู่ติดกับไร่มันบริเวณนี้นะครับ จุดสิ้นสุดจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ติดกับไร่มันนะครับ ตรงไปจนถึงแนวเขตของบึงพระนะครับ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ สวยๆเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่ดินอยู่สูงกว่าถนนเล็กน้อยนะครับ สูงกว่าถนนลาดยางนะครับ ไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับ แปลงนี้สามารถมา สร้างบ้านได้เลยนะครับ เป็นแปลงนี้นะครับ จาก ไร่มันนะครับ ตรงเข้าไปอีก 55 เมตรนะครับ แปลงของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 35 เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียง 38 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสำหรับ กรุงเทพมหานครก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ 250 กิโลเมตรนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 190 เมตรนะครับ บริเวณนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับ ที่นาโล่งๆเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้าม ของเราจะเป็นที่สูงนะครับ สูงกว่าถนนเล็กน้อยนะครับ จะถมดินเพิ่มหรือไม่ถมดินเพิ่มก็สามารถทำได้นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ด้านหน้าตรงไปจะเป็น วัดนะครับ เป็นวัดเป็นโรงเรียนนะครับ วัดบึงไทยนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 1 กิโลเมตร แปลงนี้สามารถมาเปิดกิจการค้าขายได้นะครับ ทำร้านอาหารร้านกาแฟได้นะครับ สร้างบ้านสวนสวยๆได้เลยนะครับ วิวสวยบรรยากาศดี ด้านหลังจะเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ดูภาพมุมสูงดูพิกัดในดาวเทียมได้นะครับ สำหรับด้านท้ายแปลงนะครับ สามารถ เดินลงไปยัง บึงน้ำที่อยู่ด้านหลังได้เลยนะครับ จะมีต้นไม้นะครับ ขึ้นอยู่ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อยู่ทางด้านท้ายแปลงที่ดินของเรา ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ